แต่มันจะมีตัวอะไรอยู่ในห้องไหมเนี่ย เปิดประตูมาเพลงดับพอดีเลยฮะนี่มันเหมือนกับมันรู้ ว้าว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ผม Broccoligamer วันนี้อยู่ในเกม Coffee at Night หรือกาแฟสังหารโหด เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งฮะ ที่เขานั้นอาศัยอยู่ในบ้านของตนเอง แต่เขาต้องทำงานในตอนกลางคืน ก็เลยต้องกินกาแฟซะหน่อยฮะ แต่ว่าการกินกาแฟครั้งนี้นั้น มันมีเรื่องราวสุดหลอน รอคอยเขาอยู่ เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไง ติดตามชมพร้อมกันเลยครับ Let's go ไป start game Coffee at Night กาแฟสังหารโหด เราน่าจะเพิ่งตื่นหรือเปล่าฮะหรือยังไง จริงด้วยฮะ คือเราน่าจะเพิ่งตื่นขึ้นมา ในตอนกลางคืน แล้วก็ต้องไปสะสางงานสินะ และนั่นเป็นนาฬิกา น่าจะเป็นเวลาตี 3นะฮะ เฮ้ย ฉันต้องการกินกาแฟด่วนๆเลยตอนนี้ แต่ก่อนอื่นเลย ฉันต้องรีบไปหากาต้มน้ำสก่อน โอเคฮะ เราต้องไปหากาต้มน้ำแล้วตรงนี้เป็นเวลาตี 3เวลามันลดลงเรื่อยๆปะเนี่ย เราต้องกินกาแฟก่อนหมดเวลา6 โมงเช้าหรือเปล่า นี่ผมไม่แน่ใจนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับการทำงานแล้วก็กาแฟ โอเค เราต้องไปหากาต้มน้ำนะฮะ เปิดประตูออกมา ว้าว นี่มันบ้านของฉันเหรอเนี่ย ทำไมบรรยากาศมันไม่คุ้นเลยเฮ้ที่นี่มันเหมือนกับว่ามีหมอกลงตลอดเวลาอย่างนั้นแหละ และนี่เป็นกระจกที่มองไปข้างนอก มองแล้วไม่เห็นเลย นี่ฉันเคยเช็ดกระจกมั่งหรือเปล่าเนี่ยฮะ เอ๊ะ ตรงนี้เป็นประตูห้องน้ำสินะ ห้องน้ำก็ไม่มีอะไร ขนาดสบู่อะไรก็ไม่มี มีแต่กระดาษทิชชู่ แปลกๆแฮะ นี่ฉันทำอะไรกับกระดาษทิชชู่อย่างนั้นเหรอ น่าคิด <laughs> บ้านหลังนี้มันดูไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยนะ ผมว่าเรา กำลังฝันอยู่หรือเปล่า ตรงนี้ฮะกาต้มน้ำ ในห้องครัวไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย คงไม่มีอะไรแปลกๆหรอกเนาะ โอเค ได้กาต้มน้ำมาแล้ว เอาละฉันต้องเอากาต้มน้ำนี่ไปใส่น้ำเปล่าซะก่อน โอเค ต้องหาก๊อกน้ำสินะ แล้วเปิดประตูทิ้งไว้เลยดีกว่านะฮะ จะได้ไม่ต้องเปิดหลายรอบ ตรงนี้ เอ๊ะ ประตูนี้มันประตูไปไหนอะมันล็อก เข้าไปไม่ได้นะฮะ เอ๊ะ นี่ฉันล็อกประตูบ้านตัวเองด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย ข้างนอกนั่นมืดมากฮะ มองอะไรไม่เห็นเลย กระจกก็สกปรกสกปรก โอเค เราต้องรีบ ทำการไปเติมน้ำ น่าจะ เติมน้ำในอ่างล้างหน้าหรือเปล่า ลองดูนะฮะ จริงด้วยฮะ โอเค <laughs> หวังว่าน้ำในอ่างอาบน้ำมันจะสะอาดนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านคนอื่นมันสะอาดหรือเปล่านะ การประปามันดีไหม แต่ว่า ปกติผมใช้แต่น้ำดื่ม ที่แบบว่ากรองหรือไม่ก็ซื้อมาเท่านั้นนะฮะ ไม่เคยใช้น้ำก๊อกเลยกลัวมันไม่ดีอ่ะ โอเค น่าจะต้องจุดเตาแก๊สต้มน้ำ โอเค ต่อไปฉันต้องการแก้ว โอเค แก้วเราน่าจะอยู่ในห้องทำงานของเรานะฮะ เอ๊ะ เสียงอะไร เสียงอะไรดังเอียด What?
เสียงมันดังเอี๊ยดเหมือนมีคนเปิดประตูเลย หรือผมคิดไปเอง ไม่รู้เหมือนกันฮะโอเคเปิดประตูเข้าไปในห้องเราก่อน อ่าฮะ รู้สึกว่าห้องเราจะมีแก้วอยู่นี่ฮะโอเค เฮ้ยเวลามันเดินจริงด้วยฮะ ตอนนี้เป็นเวลา 3:05 แล้วโอเคเราต้องรีบแล้วผมว่ามัน ต้องมี trigger อะไรบางอย่างที่ถ้าเราช้าเนี่ย เราอาจจะโดนตัวอะไรบางอย่างเข้าเล่นงานก็ได้นะฮะโอเคปิดประตูดีกว่าผมชัก รู้สึกไม่ค่อยดี โอเคได้แก้วมาแล้วเอาแก้วมาวาง แล้วไงต่อ เอ๊ะ เสียงนั้นมันเสียงอะไรอ่ะ ใครมันมาเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ย เอ๊ะเอาแล้วไงกู ความซวยกำลังมาเยือนโอ๊ะ What ทำไมห้องข้างหน้ามันเป็นสีแดงอะนะ ผมได้ข่าวว่าผมไม่เคยเปิดไฟสีแดงในห้องน้ำนั่นนะ แล้วใครกำลังมองอยู่วะ มันปิดประตูด้วยโอ้ สวัสดีครับนี่ใครแอบเข้าบ้านเนี่ย แฟนเราหรือเปล่าฮัลโหลที่รักนั่นที่รักไหมเอ้ยอุ้ย what นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ทำไมเวลามันเดินนาฬิกาปีศาจนาฬิกาอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ มีนาฬิกาเต็มไปหมดเลยอ่ะอุ้ย เห็นแล้วขนลุกโอ้ยดูดิโอ้ใครเป็นโรคกลัวนาฬิกาหรือโรคกลัว แบบอะไรที่มันเป็นวงๆเนี่ยรับรองได้เลยว่าหลอนนะฮะ โอเคนี่มันบ้าเลยเนี่ยฉันว่าฉันต้องรีบไปกินกาแฟให้ไวแล้วฉันอาจจะเบลอไปก็ได้ โอเคฮะอุ้ยเวลาข้างนอกมันก็เดิน เดินเร็วแบบเร็วจีแล้วถ้าเป็นในห้องเราอะ อุ้ยในห้องเราเอ้ย แต่ในห้องเราไม่เดินนะในห้องเราปกตินะฮะเอ๊ะ ผมว่าเราน่าจะฝันไปเองหรือเปล่าแต่เวลาตรงนี้มันเดิน เดินเดินเร็วมากเลยฮะ ว้าวเหี้ย อะไรวะ โอ้โห มึงแกล้งกูอย่างนี้ก็ได้เลยว้าย นี่มันอะไรอะเฮ้ย ฮะ ตอนแรกมันมีคนผูกคอแล้วว้ายมันหายไปไหนแล้ววะ เอ๊ะ เอาแล้วไงกูความบรรลัยเริ่มเกิดขึ้นแล้วในนี้มันมีอะไรอยู่เนี่ย เอ๊ะ ถังซ้อนถังเหรอ ไม่รู้เหมือนกันแต่เมื่อกี้มันมีคนผูกคอ โอเคการน้ำร้อนสุกหรือยังเนี่ย โอเคเติม กาแฟเข้าไปเฮ้ยอะไรร่วงอีกอะ เฮ้ย เมื่อกี้ตัวละครเราบอกว่าต้องรอให้กาต้มน้ำเดือดก่อนนะฮะ อ๋อไม่ใช่อะไรร่วงแต่มีคนมาเคาะประตู แอบดูได้ไหมตรงหน้าต่างใครมาเคาะอ่ะ โอ้แม่งไม่เห็นด้วย ฮัลโหลใครมาเคาะครับนี่มันตี 3ตี 4แล้วคุณมาเคาะทำไมครับเนี่ย What มันมีคนแอบดูข้างนอกอุ้ยแล้วมันเป็นประตูอัดหน้าเราด้วยเปิดไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวมันออกไปได้ปะไม่ได้นะฮะ โอเคแต่กาน้ำร้อนเดือดแล้ว แม่งแล้วมีคนมาแอบดูเราฮะอุ้ย ทำไมประตูปิดอ่ะโอ้ยอะไรเนี่ย นี่มันเรื่องบ้าอะไร เอ๊ะ ชิบหายแล้วฮะเอาไงดีวะเนี่ยจะกินกาแฟได้อยู่ไหม ไม่ได้แล้วนะฮะ ข้างนอกไอ้บ้านนะมันก็ ไม่มีตัวอะไรนะแต่เมื่อกี้เสียงอะไรมันโค้งคางอ่ะ เอ๊ะผมไม่กล้าออกไปเลยอ่ะ เอาไงดีวันนี้ตูแม่งเอ้ย เชื่อต้องออกไปจริงเหรอ อุ้ยกระจกแตก เอ๋ มันบุกเข้ามาเหรอ เดี๋ยวใครมันทำเหรอเดี๋ยวประตูห้องนอนเราปิดด้วย นี่ฮะมันต้องชดใช้สิ่งนี้แล้วฉันต้อง มาจ่ายค่าซ่อมประตูหน้าต่างอีกแม่งเอ้ย มันมีคนแอบเข้ามาแล้วมันเข้าไปในห้องเราฮะเอาไงดีวะเนี่ยเชื่อหยิบเศษแก้วมาก่อนนะว่าเป็นอาวุธป้องกันตัวอะไรเงี้ยไม่ได้เหรอ ชิบหายแล้วฮะเอาไงดีวะเนี่ยโอ้โห หยิบกาต้มน้ำได้ปะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเราต้มได้เหรอโอ้ยังจะกินกาแฟอยู่เหรอเนี่ยโอเค อย่างน้อยฉันได้กินกาแฟ อ๋อ เอาละฉันต้องไปทำงานต่อแล้วตอนนี้ จริงเหรอมันมีตัวในห้องเรานะผมจำได้ ผมเดินชิดเลยฮะ ผมจะยังไม่เข้าห้องนี้นะผมอยากรู้ว่าห้องน้ำมัน เป็นปกติหรือยัง ห้องน้ำมันล็อกเข้าไม่ได้ห้องน้ำมันล็อกเราเป็นบังคับฮะ เอ้ยสมมติถ้าเราหนีออกทางหน้าบ้านแล้วได้ปะ ไม่เข้าไปทำงานแล้วอะไรงี้พอกันที ออกไปเลยได้ไหม ออกได้ปะอุ๊ยออกได้เฮ้ย จริงปะเนี่ย ฉากจบที่สองเอ้าได้ฉากจบที่สองเฉย what อะไรเนี่ย แล้วทุกอย่าง มันก็จบลงคุณได้กินกาแฟในตอนเย็น <laughs> โอ้ได้ฉากจบสองเฉยฮะ ขอบคุณสำหรับการเล่นเกมนี้อ๋อแล้วเราก็ตื่นจากฝันนะเมื่อกี้ ก็คือเราตื่นจากฝันนั่นเองคือเราฝันไปฮะอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้เรา น่าจะได้ฉากจบที่สองผมไม่รู้นะว่าเกมนี้มีกี่ฉากจบนะแต่ว่า ผมว่าฉากจบที่แย่เนี่ยเราอาจจะต้องเข้าไปในห้องนอนนะแต่ผมบังเอิญได้ฉากจบที่ดีก็คือเราฝันไปฮะเราก็ตื่นขึ้นมาโอ้ โอเคฮะงั้นเรากันไปต่ออีกฉากจบหนึ่งแล้วกันนะว่าอีกฉากจบหนึ่งมันจะเป็นยังไงฮะน่าสนใจดีฮะมาวางแก้วฮะในเวลากินกาแฟ เอ๊ะนั่นมันเสียงอะไรอ่ะเอาแล้วไงจังหวะนี้ รอบนี้เราต้องไปดูฉากนาฬิกากันต่ออีกรอบฮะโอ้โหตรงนั้นมันดักอยู่แหมปิดประตูอัดหน้าเฉยรอบนี้ก็ไม่กลัวหรอกเว้ยไอ้บ้านั่น อย่ามาดูนาฬิกากันต่อ สภาพ นาฬิกา ใครเป็นคนกลัวรูกลัววงกลมนี่บอกเลยว่าไม่ work นะฮะหนีตายแน่นอนจังหวะนี้เฮ้ยแม่งเอ้ยทำไมผมไม่จำ <laughs> โอ้ยโถ่เอ้ยโอเคถ้าเปิดไปเนี่ยเจอคนผูกคอใช่ไหมโอเคผมจำได้แล้วนี่ไงน่ากลัวจังเลย โอเครอบนี้ <laughs> รอดฮะไม่กรี๊ดโอ้โหแต่เมื่อกี้กรี๊ดเฉยแม่งเอ้ยลืมฮะ โอ้ย ฉันต้องรอให้กาต้มน้ำมันเดือดซะก่อนแล้วไอ้บ้านั่นมันเคาะประตูแล้วฮะ รอบนี้เราจะคอยดูนะฮะมันจะแอบอยู่ตรงหลังพุ่มไม้ข้างหน้าตรงนู้นนะนั่นไง เห็นไหมฮะ แม่งเอ้ย เอา กาต้มน้ำดำนะฮะ โอเคฟรึบ และประตูก็ปิดฮะ นี่ไงมัน พังเข้ามาแล้วนั่นไง โอเค แต่รอบนี้เราจะกระดกกาแฟด้วยได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เหรอ โอเค ต้องออกมาดูก่อนสินะ นี่ฮะ มันเข้าไปในห้องเรา ใครกันที่ทำแบบนี้ ฉันต้องจ่ายค่าซ่อม หน้าต่างอีก โอเค เราเอาน้ำเทใส่แก้วฮะ และทีนี้เราก็ได้เวลากลับไปทำงานฮะ ตอนนี้ฉันก็ทำงานได้แล้ว แต่มันจะมีตัวอะไรอยู่ในห้องไหมเนี่ย เปิดประตูมาเพลงดับพอดีเลยฮะ นี่มันเหมือนกับมันรู้ ว้าวเชื่อแม่งเอ้ย ว่าเลย โอ้โหเมาส์กระเด็นเลย ฉากจบที่หนึ่งเป็นไงบ้าง เมื่อกี้ฉากจบที่หนึ่ง อ๋อ คุณนั้น ได้ตายเยี่ยงหมา <laughs> กลายเป็นสุนัขที่เชื่อฟัง โอ้ย โอเคฮะ นี่คือ ทั้งหมดของเกม Coffee at Night นะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ฉากจบ ทั้งแบบแรกแบบ2เนี่ยคือเราฝันไป หรือว่าเราตายห่าแล้วก็ไม่รู้นะฮะ แต่สรุปก็คือเราเป็นคนที่น่าจะทำงานหนักมากเกินไปฮะ ก็เลยเห็นภาพหลอนนะฮะ ก็เลยได้2ฉากจบก็คือฉากจบที่ดีเนี่ย เราอาจจะเอาออกไปพักผ่อนข้างนอก ส่วนจากจบที่แย่เนี่ยเราหมกมุ่นกับงานก็เลยไปทำงานต่อแล้วก็กินกาแฟไปเรื่อยๆ ก็เลยเกิดภาพหลอนนะฮะ โอเคฮะ นี่คือทั้งหมดของ Coffee at Night สำหรับ Broccoligamer ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ อย่าทำงานหนักนะทุกคน ไม่งั้นแล้วก็มันจะมาหาคุณ